มาดู Honda Accord ปี 2013 ครับ คันนี้เข้ามาด้วยอาการแอร์ไม่เย็น ตรวจเช็คน้ำยาแล้วปรากฏว่าน้ำยาแอร์รั่ว น้ำยาในระบบเหลือน้อย สภาพข้างหน้าที่เราเจอจุดรั่วคือท่อน้ำยาแอร์นะครับ ท่อน้ำยาแอร์ที่มีคราบน้ำมันเกาะอยู่คือหนึ่งจุดที่เราเจอนะครับ และด้วยเลขไมล์ที่ใช้มาแล้วประมาณ 200,000 กว่าโลครับ เนี่ยครับเลขไมล์ เราจะทำการถอดตู้แอร์มาเช็ครั่วแล้วก็มาล้างทำความสะอาดให้ลูกค้าด้วยครับ ติดตามชมตอนต่อไปครับ ขั้นตอนในการถอดตู้แอร์ครับ เรากำลังจะดึงตู้แอร์ออกมานะครับ รุ่นนี้สไลด์ออกข้างครับ Honda ตระกูล Honda ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้หมดครับ สไลด์ออกข้าง นี่ครับสภาพตู้แอร์นะครับ สภาพ fin coil ผุกร่อน ค่อนข้าง ชำรุดนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเช็ครั่วและแก้ไขให้ครับ ทำการล้าง กล่อง blower ให้ครับ แล้วก็ล้างเปลือกตู้แอร์ให้ทุกชิ้นครับ สภาพฟองน้ำเก่าครับ เสื่อมสภาพเปื่อยยุ่ยครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนให้ครับ ติดฟองน้ำให้ใหม่ นี่คือสภาพตู้แอร์ที่ผุกร่อนนะครับ จากการที่ผ่านการใช้งานมา ค่อนข้างเยอะ นี่คือสภาพตู้แอร์เก่านะครับ เรามาดูอะไรที่จะเปลี่ยนให้นะครับ เป็น ตู้แอร์ตัวใหม่ เป็นงานนำเข้าครับ ตามงบประมาณ แต่ทางเราก็รับประกันให้ นี่คือกล่องแอร์นะครับ expansion valve แล้วก็เดี๋ยวเติมน้ำมันคอมทดแทนให้ครับ ทำความสะอาดภายในก่อนใส่ตู้แอร์กลับคืนครับ เรากำลังจะประกอบตู้กลับคืนนะครับ เราได้ทำการเปลี่ยนท่อแอร์ให้เรียบร้อยครับ กำลังฉีดล้างแผงแอร์ให้ครับ หลังจากที่เราประกอบตู้แอร์ แล้วก็เติมน้ำยา test ระบบเรียบร้อยเตรียมส่งงานให้ลูกค้านะครับ เรามาดู ความเรียบร้อยกัน ค่าเกจอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติครับ ฝั่ง low high ใช้ได้ครับ มาดูอุณหภูมิ หน้าช่องแอร์กันหน่อยครับ ก็ประมาณ 7.9 ครับ ก็ลดลงต่อเนื่องนะครับ มาดูในรถกันครับ หลังจากที่เราประกอบตู้แอร์เข้าไปก็งานประกอบเรียบร้อยครับ ไม่มีน็อตเหลือ ไม่มีน็อตเกิน ครับ งานประกอบเรามีรับประกัน ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หน้าเพจร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้า หรือโทร 0899211805 ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม